สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Ronald นั่นเองยูฮู Ronald เนี่ยเป็นผีตัวนี้นะ แล้วมีผู้เล่นหลายคนมาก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 เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยพรี เฮ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในคุกแล้วนะ รู้สึกว่ามันให้เราเก็บเหรียญแล้วก็ทำ quest เฮ้ยไป ช่วยเพื่อนเราดีกว่าพูดพิษ ช่วยเร็ว ช่วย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  เพราะว่าเราอยากช่วยเพื่อนเราให้มาทำ quest ของ Ronald จะได้เสร็จไวๆ ดูเพื่อนเราสิ เร็วจังเลย ตั้ง600เมื่อก่อนนี่ 1,100ไม่ใช่เหรอ ถึง600แล้วเพื่อนออกมาออกมา โอ้ยเพื่อนออกแล้ว เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ดีกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนเอาอะไรไปหรือยัง แฮมเบอร์เกอร์เก็บได้ไหมไม่ได้เนาะ อ๋อเพื่อนนี่เนาะไม่หาเลย คิดว่าหาเสร็จแล้วเปิดประตูเสร็จแล้ว กุญแจแดงใช้เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะไปสำรวจข้างล่างหวังว่า Ronald ไม่อยู่นะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเราก่อนไปเชื่ออะไรเนี่ยฮะ แมคโดนัลล์มาหรือเปล่านะ สั่นสั่นสั่นรู้สึกเหมือนสั่น ช่วยเลยเพื่อนช่วยเลย ว้า Ronald มาแล้วว้า ตอนนี้เรากับเกรซก็อยู่ด้วยกันนะมาแล้วอ้าว ไปอยู่ในคุกแล้วเหรอเดี๋ยวเราไปช่วยเองนะเพื่อน แป๊บนึงคนที่ถืออันนี้อยู่ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปช่วย เพื่อนอยู่ในคุกเต็มเลย หวังว่า Ronald ไม่อยู่นะ Ronald มา เฮ้ยฉันอยากรู้ Ronald รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่ เขาจะไปรู้เล่า ไปช่วยเพื่อนดีกว่า แป๊บนึงนะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวรอ Ronald มาก่อนนะ รอแล้วก็ปิดประตูฝั่งนี้มันก็ไปอีกทางนึง ไปอีกทางนึงรู้สึกว่ามันจะสั่นสั่นหน่อย หวังว่า Ronald ไม่มาหาฉันนะ ช่วยเร็ว กดช่วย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 กด เปิดประตูเร็วเมื่อไหร่เราจะได้ช่วยเพื่อนเราเนี่ย ดูเกรซี่ถูกขังอะ เดี๋ยวลงจากฝั่งนี้ดูก่อนไอ้ Ronald ไม่ตามมาแน่ เราก็ไปขึ้นบันไดฝั่งนู้น ไอ Ronald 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 ไอ Ronald มาฝั่งนู้นแล้ว เราต้องขึ้นบันไดให้ได้เพื่อที่จะไปช่วยเกรซ ว้าไอ Ronald เมื่อไหร่เราจะรอดไอ Ronald เนี่ย ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเพื่อนรอให้หน่อยได้ไหม เพื่อน ดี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 เพื่อน เธอรอให้ฉันเองนะ เร็ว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 กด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  กดเร็ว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 ดีนะที่มันเร็วอะ เราไม่ได้หากุญแจเลย หมดแต่ช่วยเพื่อน ประตูก็ถูกเปิดออก เธออยู่ไหนเกรซ ไม่ได้อยู่ใช่ไหม โอ้ยหาทุกอย่างไม่เจอ อ้าวมีเพื่อนเข้าไปในคุกแล้วนะไม่ไปช่วยแล้ว เดี๋ยวเรามาหาของดีกว่า อยากซื้อ speed วิ่ง speed วิ่ง โอเคค่อยทีหลัง ทีหลังละกัน รู้สึกว่าเพื่อนจะเอากุญแจของเราไปหมดแล้วนะเหลือแต่ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดใช้ได้ไหม ลอง จำได้ว่าตรงนี้ประตูทางออกต้องใช้ระเบิด ใช้หรือว่าใช้เสร็จ หรือเปล่า อ้าวใช้เสร็จแล้วเอ้ยกุญแจสีขาวฉันเคยเห็น ก็ตรงนั้นไง ลง เหมือนฉันเคยเห็นเลย นี่ไง เอาไม่ใช่ คิดไปเอง เมื่อกี้นี้เหมือนเห็นนะนี่ไง เห็นแล้ว กุญแจสีขาวเอาไปขายกันเลย ยูไอเวลาเหลือแค่นี้เองเหรอ2 1 0โอ้ยไม่รอด แม่ เวลาเหลือ0เราไม่รอดฮะ ดูสิคนนี้เป็นแมคโดนัลล์ มันให้เราเลือกด่านนะเราเอาด่านนี้ดีกว่า ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ เพื่อนเลือกด่านนี้สิ มีถึงแค่พัก8เองนะไม่มีการอัปเดตอะไร นี่นะพักนี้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  โอ้ยไม่มีใครเลือกตามฉันเลยเอ้ยมีคนเลือกแล้ว ต้องเป็นด่านแมคโดนัลล์อ๋อ ตอนนี้ ฉันก็ เธอกินเบอร์เกอร์ไหม กินครับ นี่เลยอ่ะ สกี้ไปก่อนละกัน ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเริ่มแล้ว ใครมีประแจ ใครมีกุญแจสีขาว ด้านบนไม่มีหรอก มีแต่ด้านล่าง โอ้ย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  Ronald เกิดแล้ว ใครมีประแจ เปิดเปิดเปิด นี่ไงประแจ เอ้ย ไปฝั่งนี้ ไอ Ronald มาแล้ว Ronald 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 เพื่อนนี่เนาะตามฉันมาอย่างเดียวเลย เปิดเปิดเปิด เปิดเสร็จแล้วก็หากุญแจในนี้นะ ว่ามีหรือเปล่านี่ไง ใครเจอกุญแจสีเหลืองก็มาเปิดเลยนะเมื่อกี้นี้ฉันเห็นมีคนถือกุญแจสีเหลืองอยู่ คนดำๆนี่ไง เดี๋ยวไปเอาขวานดีกว่า ขวาน กุญแจสีน้ำตาลที่เขาเอาไปเนี่ย อันนี้ตอนสุดท้ายนั่นแหละที่ก็ต้องเปิดอ่ะ โอ้ย กุญแจสีขาวยังไม่เปิดโอ้ย เดี๋ยวเราก็ต้องเอาขวานอันเนี้ยไปเปิดชั้นบน ชั้นบน เปิดเลย อ๋อไม่มีตัวอะไรพัว เพื่อนหนีแล้วหนีแล้ว หนีเร็วหนีเร็วไปไม่มีประตูทางออก อุ้ย เราก็ไปก่อนเด้อไม่รอแล้ว จะไปรอเรา ใครมีระเบิด ใครมีระเบิด เอ้ยไม่มีใครมีเลยเหรอ อ๋อไม่มีใครเปิดกุญแจสีขาวได้ ข้างในมันมีระเบิดนะ ยังไงเราก็ต้องหาอยู่ดีอย่าบอกว่า Ronald ตามมานะ ไม่ได้ตาม เอ้ยอยู่ไหนกุญแจสีขาวอยู่ไหน ฟามิงโก้คุณฟามิงโก้ต้องการอะไร ฉันต้องการขวดนมแมคโดนัลด์เอาขวดนมฉันไปซ่อนข้างบนด้านบน ฉันจะให้กุญแจให้กับเธอถ้าเธอหาได้ ดูสิ ไม่เห็นมีใครได้กุญแจสีขาวเลย เพื่อน พวกเธอไม่หากันเลยเหรอ หรือว่าอยู่ในนี้ นี่กุญแจสีอะไร อ๋อสีที่เราได้มาเมื่อกี้นี้เอง โอ้ยเฮ้ย Ronald ว่าอยู่ในนี้ เอาไม่ได้อยู่ไหนไหนเลย เพื่อนช่วยหากุญแจสีขาวหน่อย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ คุณปามิงโก้มีกุญแจสีขาวไหม กุญแจสีขาวหรือ ฉันว่าฉันเคยเห็นนะแต่ฉันไม่บอกหรอกอ้าว เอ้ย นี่ไงกุญแจเอ้ยไม่ใช่นี่ไง เพื่อนเปิดเร็วเปิดเร็ว นู่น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 เพื่อน นู่นนู่น นี่นี่ เร็ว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  เออเพื่อนตายยังไงเราก็ต้องไปเก็บอยู่ดี ใช่ไหม ใช่ เออ เอ้ยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ရလာကိုစေအာမမคลิปแบบยาวอะไร อ้าวမမคลิปเหรอ คลิปเหรอ มา
ยังไม่ได้กดบันทึก
กดเสร็จแล้วอ่ะส่งกูเชยแหละมาเพียวกูเชยแหละ ฮะ ป้าเนี่ยမမในวิว